ผักก็จะมีรสขมน้อยๆนะเจ้า แกงใส่ปลาแห้งนี่ลำขนาดเลยนะเจ้า แกงผักขี้ก๋วงใส่ปลาแห้งกับข้าวบ้านๆแต่ลำขนาดเลยนะเจ้า สวัสดีเจ้า ปะกันเหมือนเดิมนะเจ้ากับป้านอม วันนี้พาเข้าครัว ทำกับข้าวบ้านๆอาหารเหนือทางบ้านเฮานะเจ้า แกงผักขี้ก๋วงใส่ปลาแห้ง ก็มีผักขี้ก๋วงยอดงามๆเลยนะเจ้า ผักแก่นขม ผักสะเดาดิน อันนี้ป้าได้ล้างทำความสะอาดแล้วนะเจ้า แล้วก็มีมะเขือเทศ มะเขือส้ม แล้วก็ปลาแห้งหนึ่งตัว อันนี้ป้าได้แช่น้ำไว้นะเจ้า เดี๋ยวป้าจะเอามาแกะเอาก้างออกนะเจ้า เอาเฉพาะเนื้อมันเนาะ บางบ้านก็จะเอาไปต้มก่อนนะเจ้า เพื่อที่จะแกะเนื้อปลาออกง่ายๆนะเจ้า แล้วแต่ความชอบความสะดวกของแต่ละบ้านนะเจ้า พริกแกงก็ตามนี้เลยนะเจ้า มีพริกแห้ง หอมแดง กระเทียม เกลือ ใส่เกลือไปเล็กน้อยนะเจ้า แล้วก็ชูรส ผงปรุงรส ปลาร้าเจ้า ไปเจ้าไปลงมือทำกันเลยเนาะ ไปตำพริกแกงแล้วก็ไปแกะปลาเจ้า พริกแห้งเจ้าความเผ็ดตามชอบเลยนะเจ้า ตำพริกแกงก่อนนะเจ้า ตามด้วยกระเทียม ใส่เกลือลงไปสักหน่อย ตำไปก่อนเนาะ หอมแดงค่อยใส่ทีหลังเจ้า หอมแดงใส่ไปเลยเนาะ ปลาร้าเจ้าใส่ลงโขลกกับพริกนี่เลยเนาะ นี่ก็ได้ส่วนของพริกแกงแล้วนะเจ้า พักไว้ตรงนี้ก่อน แกะปลาก่อนนะเจ้า เอาก้างออก เอาเฉพาะเนื้อนะเจ้า หั่นมะเขือส้มก่อนนะเจ้า มาตรงนี้เลยเจ้า จุดไฟตั้งหม้อใส่น้ำสะอาดลงไป พอน้ำร้อนก็เอาปลาลงไปต้มก่อนนะเจ้า ต้มปลามาสักพักแล้วนะเจ้า แล้วก็ใส่พริกแกงตามลงไปเลยนะเจ้า ตักน้ำมาล้างครก น้ำล้างครกเจาะใส่ลงไป ปรุงรสไปเลยนะเจ้า ผงปรุงรส ผงนัว ปรุงรสตามชอบเลยนะเจ้า มะเขือส้ม มะเขือเทศใส่ลงไปเลยเนาะ เดี๋ยวค่อยมาชิมทีหลังเจ้า ผักก็ใส่ทีหลังนะเจ้า ผักนี่แกงบ่เมินเนาะ แกงแป๊บเดียวก็ได้กินแล้วเจ้า ชิมก่อน อืม ลำรสชาติพอดีแล้วเจ้า มะเขือส้มใกล้จะสุกแล้วนะเจ้า มะเขือส้ม มะเขือเทศเนาะ ทีนี้ก็ใส่ผักลงไปเลยเจ้า ใส่ไปหมดเลยเนาะ เดี๋ยวผักก็จะยุบเจ้า คนเจ้าคน น่ากินขนาดเลยนะเจ้า สุกแล้วเนาะ ปิดไฟ ไปเจ้า ไปตักเสิร์ฟกันเลยเจ้า ก็ได้ประมาณนี้เลยนะเจ้า แกงผักขี้ก๋วงใส่ปลาแห้ง กิ๋นตอนอุ่นๆฮ้อนๆนะเจ้า ลำขนาดเลยนะเจ้า แกงผักขี้ก๋วงใส่ปลาแห้งกับข้าวบ้านๆแต่ลำขนาดเลยนะเจ้า ต้องกิ๋นตอนอุ่นๆฮ้อนๆนะเจ้า ถึงจะลำเนาะ ขอบคุณนะเจ้าตี้เข้ามาชม ฝากกดไลก์กดแชร์เป๋นก๋ำลังใจ๋ป้านอมตวยนะเจ้า ไว้ปะกั๋นใหม่นะเจ้า สวัสดีเจ้า